สวัสดีจ้า แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วจ้า นะคลิปมื้อนี้นะพี่น้องมีเรื่องราวคนรักเก่ามาฝากชาวราศีเมษ เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วก็ จัดคลิปสำหรับเดือนมิถุนายนนะมาฝากชาวราศีเมษก่อนเลยพี่น้องดูกันล่วงหน้าสนุกกันล่วงหน้าบันเทิงกันล่วงหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่ก็ว่าบันเทิงเพราะว่ามันเป็นการส่องคนรักเก่าพี่น้องอย่าจริงจังนะเฮาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเฮาเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาแต่อันนี้ถือว่าส่องกันม่วนๆนะแล้วก็สำหรับบางคนที่เฮารู้สึกว่าเลิกกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ส่งบ่แล้วบ่ทั่วก็ลองฟังเบิ่งเนาะลองฟังเบิ่งแล้วก็นำไปปรับใส่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะเพราะว่าอันนี้มันยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่เนาะพี่น้องบ่แม่นดวงส่วนตัวอาจจะบ่ตรงกับชาวราศีเมษทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่13เมษายนถึง14พฤษภาคม ราศีดูใดลัคนาดูใดนะพี่น้องดูที่เรื่องเล่าเป็นหลัก เฮามาเบิง เปิดไพ่ฟังชาวราศีเมษกับไพ่ฟังของคนรักเก่านะเรื่องเล่าอาจจะสลับกันได้นะ ชาวราศีเมษแฟนเฮานะอุ้ยแฟนเก่า <laughs> แฟนเก่าหรือคนใหม่เพราะว่าอันนี้เขาต้องพูดถึงคนใหม่นำเด้นะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเลิกไปแล้วเนาะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตชาวราศีเมษแล้วนะอาจจะมีชาวราศีกุมอาจจะมีราศี กันนะพี่น้องกรกฎพิจิกมีนเมถุนนะพี่น้อง เอาล่ะมาดูสถานการณ์ของเฮาตอนนี้ได้3เหรียญนะ5ถ้วยเดอะสตาร์นั่นหมายความว่านะนั่นหมายความว่าเฮาเองยังไม่ได้ลืมซะทีเดียวเด้อพี่น้องยังไม่ได้ลืมซะทีเดียวมันยังมีหาถ้วย ความรู้สึกแบบเหงาเหงา <laughs> ความรู้สึกคึดฮอดความรู้สึกเสียใจมีบ้างเล็กน้อยเป็นอย่างจังว่าเล็กน้อยพี่น้องเพราะว่ามันมี The Star ด้วย The Star บ่งบอกถึงว่าสภาพจิตใจเขาดีขึ้นหลายแล้วนะพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนี่เผลอๆมีคนเขามาคุยแล้วพี่น้องมันมี3เหรียญ3เหรียญบ่งบอกถึงว่าบางที่พ่อซื่อแม่ซื่อทั้งหลายอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เฮารู้จักพ่อซื่อแม่ซื่อแนะนำให้รู้จักแล้วนะได้มีการพูดคุยกันแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ๆแต่ว่าเฮาเองนะเฮายังต้องการเวลาอีกจักหน่อยสำหรับชาวราศีเมษยังคือฮอดผู้เก่าอยู่แหมความรู้สึกของเขาของเฮาที่มีต่อเขานะมันเป็นทรงล่อๆพี่น้องมีเด็กถือถ้วยมีเด็กถือไม้นะ The Hermit บ่งบอกชัดเจนว่าหันหลังให้กันแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่ยังคิดฮอดยังคิดหายังรู้สึกดีๆนะเผลอๆบางคนนะคอยรอ ว่าเขาจะทักมาบ่นอจะได้คุยกันอีกบ่นอจะจังใดนอประมาณนั้นผู้ใหม่เขามาคุยเฮาเองเฮากะคุยต้องบอกว่าชาวราศีเมษเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เฮาบ่ได้ปิดกั้นเจ้าของแต่ว่าก็มันยังบ่ลืมเหตุจังใดได้ล่ะคนใหม่ก็เขามาคุยนะแต่ว่ามันเป็นเพียงการเริ่มต้นยังบ่ได้มีอีหยังแน่นอนยังบ่ได้มีอีหยังชัดเจนเพียงแต่ว่า เฮาก็ เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มอยู่แต่ว่าใจนึงก็ยังแบบว่ายังคิดฮอดอยู่บ่ทันได้ลืมซะทีเดียวเนาะพี่น้องลืมบ่ทันหมด ที่นี่เรานึกถึงการกลับไปคุยไหมพี่น้องก็บ่เชิง มีทั้ง6ไม้มี6ไม้มี9ไม้จริงๆแล้วถ้าคุยก็ดี <laughs> ขอใส่คำนี้ก็แล้วกัน เฮายังซอมอยู่ ซอมอยู่จอบอยู่ ภาษากลางว่าจั่งใดนอ สำหรับภาคกลางที่เขามาดูนำเนาะ ภาคอื่นก็เขามาดูเด้พี่น้อง ภาคใต้ภาคเหนือก็มี แม่หมอก็พยายามที่จะใส่คำที่มันเป็นภาษากลางได้นะ กะจอบเบิ่ง <laughs> ก็ยังแอบๆรอ อาจจะบางที่บางคนอาจจะเป็นทรงส่องๆจักหน่อยว่า เขาจะมาบ่นอ เขาจะได้คุยกันอีกบ่น้า อีหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ถามว่าเฮาคิดว่าเฮาจะทักหาบ่ คิดว่าเฮาบ่ได้คิดจั่งซั้น มันมีเก้าไม้ เก้าไม้บ่งบอกถึงว่าเฮาจะบ่เฮ็ดหยังทั้งสิ้นทั้งปวง <laughs> เฮาจะรอดูสถานการณ์ ทีนี้ในฝั่งของเขามีสองไม้พี่น้อง มีเจ็ดดาบ มีราชินีถ้วย แน่นอนนะ สถานการณ์ของเขาคิดว่าเขาเองก็ยังมีเฮาในใจอะ ดูจากมีเจ็ดไม้นี่ละ เอ้ย เจ็ดดาบพี่น้องขออภัย สองไม้ เจ็ดดาบ แล้วก็ราชินีถ้วยเนาะ เขายังมีเฮาในใจนะ คนใหม่คิดว่าเขากำลังพิจารณา เขาพิจารณาคนใหม่ พิจารณาใครบางคนอยู่ มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของเขา แต่ว่ายังเป็นความสัมพันธ์ทางไกล ยังเป็นเพื่อน ยังเป็นคนคุยนะ ยังเป็นคนคุย แล้วก็เขาเองเขายังรู้สึกว่า สถานการณ์ตอนนี้มันกะโอเคในระดับหนึ่ง การที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ เขาก็ต้องการความมั่นใจมากกว่านี้นะ เขามองไปที่อนาคตอันไกล ที่ไม่ได้หมายถึงว่าจะใครมาคุยก็คุย อีหยังประมาณนั้นเนาะ ที่นี่มันสำคัญตรงความรู้สึกของเขาที่ยังมีต่อเฮาพี่น้อง เขารู้สึกจั่งใดกับเฮา หนึ่งถ้วย เด็กถือดาบ The Lover นะ หนึ่งถ้วยก็ The Lover ยังฮัก ยังรู้สึกดี พี่น้อง แต่ว่า <laughs> มันมีเด็กถือดาบ ต้องบอกเขา เขาก็สิส่องเฮาคือกัน เฮาส่องเขา เขาส่องเฮา ต่างฝ่ายต่างยังมีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในใจที่ค้างคาอยู่ เขาเองเขายังรู้สึกดี แต่ว่านะ มีแต่ตลอดเลย <laughs> แม่หมอมีแต่ตลอด เด็กถือดาบสำหรับนี่บ่งบอกถึงใครบางคนนะ พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะ รู้สึกว่าเลิกแล้ว เป็นอิสระแล้วนะ บ่ได้มีหยังยุ่งเกี่ยวกันแล้ว พยายามที่จะก้าวต่อไป พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะฮึดต่อไปนะ ที่จะใช้ชีวิตของเจ้าของต่อไป แต่ว่าด้วยหน้าไพ่ชัดเจนแฮงๆ พี่น้อง เขายังบ่ลืม หกถ้วย แปดถ้วย บ่ลืมอีหลี ยังคึดฮอดคึดหา แต่ว่าความเสียใจผิดหวังอีหยังที่จากที่เลิกลาน่ะ ลดลงเยอะแล้วนะ แปดถ้วยสำหรับนี่ต้องบอกว่า เขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปบ่ได้สำหรับการกลับมาคืนดีกัน เขาก็จะก้าวต่อไปแล้วล่ะ แต่ว่าความทรงจำยังมีดีอยู่เยอะ แต่ว่าจริงๆมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมองว่ามันยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรระหว่างเราสองคนนะมันมี8ถ้วยขึ้นมาส่วนใหญ่ไพ่8ถ้วยบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะแก้ไขปัญหาก่อนที่จะเลิกกันแล้วมันบ่มีทางแก้มันบ่มีทางออกรู้สึกว่าอะต่อให้ฮักกันปานใดในเมื่อความสัมพันธ์มันไปบ่ได้มันก็ต้องได้จบมันสิเป็นในลักษณะนั้นปัญหาคาราคาซังปัญหาที่ไม่รู้จะทำยังไงนะ ที่นี่มาดูว่ามิถุนายนในส่วนว่า โตของชาวราศีเมษความรักความสัมพันธ์เขาจะเป็นจังไดซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับเขาราชินีไม้เรายังคงทำมาหากินของเราต่อไปใช้ชีวิตอย่าง มุ่งมั่นโอ้เข้มแข็งขึ้นเยอะพี่น้องเราดีขึ้นเยอะด้วยราชินีไม้สเตรนเป็นไม้ของคนที่มั่นอกมั่นใจเจ้าของมาเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วมีอัศวินถ้วยนำการเริ่มต้นพูดคุยใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆมีโอกาสพัฒนา เขาจะรู้สึกดีกับคนที่เขามาคุยมากขึ้นแต่ว่า <laughs> เอ้ยแต่อีกแล้วแม่หมอคือมักแต่แท้ขออภัยเด้อมันแต่อีหลีเด้ ราชินีไม้กับสเตรนนี่พี่น้องราชินีไม้กับสเตรนนี่มันบ่งบอกถึงคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองบ่งบอกถึงคนที่ต่อให้รู้สึกดีแต่เราจะไม่ลงเอยง่ายๆเราไม่จะตัดสินใจง่ายๆนะเพราะว่าเฮารู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่ามีความโสดของเราก็มีความสุขดี เขามีงานทำเขามีเป้าหมายในชีวิตถ้าไม่เจอคนที่ใช่ไม่คบก็ได้พี่น้องต้องถูกสเปคแล้วก็สเปคก็ไม่เบา <laughs> พี่น้องอ่ะเจ้าราศีเมษเป็นซี่ละเอาเป็นว่าเขาก็ทำมาหากินของเขาไปคนคุยก็มีคุยไปเรื่อยๆพี่น้องนะคุยไปเรื่อยๆยังยุ่งอยู่ยังยุ่งอาจจะยังยุ่งในเรื่องของการงานหลายสิ่งหลายอย่างไอ้ยามี8ถ้วยขึ้นมานำ เรื่องเล่าเก่าๆอาจต้องการความเข้มแข็งมากกว่านี้อีกจักหน่อยนึงนะพี่น้องก็ยังอยู่บ้างแต่ว่าบ่ได้คิดว่าจะหันหลังกลับไปดอก ชาวราศีเมษบ่ได้คิดว่าจะหันหลังกลับไปเฮาก็จะก้าวต่อไปข้างหน้านั่นล่ะออกจากความสัมพันธ์มาแล้วแต่ว่ามันเวียกหลายงานหลายเวียกหลายใช้ชีวิตแบบว่า บ่ว่างสำหรับความรักก็คุยไปเรื่อยๆนะแต่ว่าต้องบอกว่า ก็จะก้าวต่อไปข้างหน้านั่นแหละที่นี่มาดูว่าสำหรับแฟนเก่าเฮาล่ะนะเขาจะพัฒนากับคนใหม่บ่นี่อยากฮู้อยากฮู้ ชีวิตเขาเป็นจั่งใดหนึ่งเหรียญพี่น้องโอกาสใหม่ๆที่เขามาในชีวิตเขานะน่าจะมีการที่ จีบกันชัดเจนขึ้นเริ่มต้นชัดเจนขึ้นพูดคุยชัดเจนขึ้น นะ มีหนึ่งเหรียญมีเดอะมูนแต่ยังบ่มีหยังพัฒนาคือกัน <laughs> คือกันนั่นล่ะเขาเองเขาก็โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะกำลังพิจารณาอยู่ถ้าสมมติว่าบ่ดีเขาก็บ่คบคือกันเพียงแต่ว่าของเขาคำว่าบ่ดีบ่คบนี่ของเขามีสเปคชัดเจนนะเราอาจจะไม่ได้ต้องการคนรวยไม่ได้ต้องการคนหน้าที่การงานดีไม่ได้ต้องการคนหล่อคนสวยนะแต่ว่าเขามีสเปคเฉพาะตัวของเขาแล้วก็เรายังวุ่นยุ่งยากกับเรื่องของการเงินแต่ตัวเขาเองทั้ง1เหรียญทั้ง7เหรียญเขาต้องการคนที่ เขาห้องว่าหยังละคบกันแล้วนี่จะพากันแบบว่า มั่งมีศรีสุขร่ำรวยไปในอนาคตน่ะนะ มันเป็นในทิศทางนั้น แล้วก็เขาเองเขาก็ยังมีหกดาบ เรื่องราวเก่าๆ ทั้งหกดาบทั้งเดอะมูน เรื่องราวเก่าๆก็ยังหลอนๆทางนี้อยู่คือกันพี่น้อง ยังอยู่ในช่วงของการพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า พยายามที่ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปด้วยความเข้มแข็ง นั่นหมายความว่ายังบ่มีการคบหากับคนใหม่โดยชัดเจน ฝั่งนี้จะชัดเจนมากกว่า เพราะมันมีอัศวินถ้วย เรารู้สึกดีกับคนที่มาคุย แล้วก็มีโอกาสพัฒนานำ เพียงแต่ว่ามันก็ยังเป็นทางไกล ฝั่งนี้เองเขาคุยกันมากขึ้น มีการแสดงออกมากขึ้น จีบกันชัดเจนมากขึ้น เพียงแต่ว่าก็ยังบ่มีความเคลื่อนไหวนะ ทั้งสองฝ่ายยังมีความรู้สึกที่ยังค้างคากันอยู่ ของเขามี 8 ถ้วย ของเขามี 6 ดาบ 5 ดาบ พวกนี้บ่งบอกถึงว่ายังต้องการเวลาในการที่จะลืมกันและกันเฮาน่ะ ทีนี้มาดูว่ามิถุนายนความเชื่อมโยงระหว่างเฮากับแฟนเก่าเป็นจั่งใดแหน่ เด็กถือเหรียญ คือจั่งต่างคนต่างแบบว่า เขาเรียกว่ายังเล็งๆกันอยู่ บ่ถึงกับว่าปล่อยมือนะ แต่ว่าถ้าเฮามองว่าเฮายังบ่ได้ปล่อยมือจากคนเก่าแบบ 100% ยังเป็นทรงมองๆจอบๆแบบ เอ๊ะ มันจะเป็นจั่งใดต่อไปน้า ประมาณนั้น ก็คือเฮามาส่องนี่ล่ะพี่น้อง ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลับมา แต่ว่าเราก็อยากจะรู้ว่า มันจะเป็นไปในทิศทางใด ในขณะเดียวกันนะ คนใหม่ๆที่เข้ามาให้พิจารณาต่างฝ่ายต่างยังต้องการการพิจารณาที่มากกว่านี้ ความรู้สึกดีระหว่างเฮากับเขา หนึ่งเหรียญสองถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆพี่น้อง มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเฮากับเขามีความรู้สึกที่ดีต่อกันค่อนข้างมาก ถ้ามีโอกาส ถ้าชาวราศีเมษท่านไหนที่รู้สึกว่าหน้าไพ่มันดีพี่น้อง แม่นอยู่ดอกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโสด ต่างฝ่ายต่างโสด ต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายในชีวิต แต่ถ้าระหว่างเฮากับเขา ถ้ามีโอกาสได้คุยพี่น้อง ถ้ามีโอกาสได้คุย มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ มีโอกาสได้คุยกัน แล้วมาพากันมาคิดว่า ระหว่างเฮาสองคนมีอะไรต้องปรับเข้าหากันอีกไหม ปัญหาคืออะไร แก้ปัญหาได้ไหม ถ้าแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ใดนะพี่น้อง ทบทวนเบิ่งนะ ถ้าเฮามีการเปลี่ยนแปลง เฮาปรับโต เขาปรับโต ต่างฝ่ายต่างปรับเข้าหากันอีกรอบ มีโอกาสจะกลับมาฮักกันคือเก่านำ มีโอกาสกลับมาฮักกันคือเก่า เพียงแต่ว่าปัญหามันจะมีตรงที่ว่ามันได้เลิกกันไปแล้ว และมีความรู้สึกว่าเฮาก็แข็ง เขาก็แข็ง เฮาเองจบแล้ว เฮาก็รู้สึกว่าเราก็ต้องพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวเขาเองนะ มันมีใครบางคนมีความหยิ่ง มีความที่แบบว่าเอาจริงเอาจัง ได้ตัดสินใจแล้วว่ามันจบก็คือจบ ไปต่อบ่ได้ก็คือไปต่อบ่ได้ เพียงแต่ว่าความรู้สึก มีความรู้สึกว่าความรู้สึกยังเต็มเปี่ยม ระหว่างเฮากับเขา นะ คิดว่าจั่งซั้น แต่ว่าอาจจะมิถุนายนนะ อาจจะบ่ได้มีหยังคืบหน้ามากเท่าที่ควร แต่ว่ายังอยากให้ความหวังสำหรับชาวราศีเมษที่ปัญหาบ่เยอะนะ ที่เฮารู้สึกอย่าลืมนะ ที่บอกว่ามีโอกาสนั้น นั่นหมายความว่าต้องมีการพูดคุย เฮาปรับโต เขาปรับโต ช่วยกันแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ช่วยกันแก้ปัญหาที่มันเฮ็ดให้เฮาสองคนเลิกกัน แก้ได้คือกลับมาคบได้นะ เพราะว่าความรู้สึกดีมีต่อกัน พี่น้อง เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพราะว่าด้วย ณ ตอนนี้เรางานเยอะ ต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่า และด้วยหน้าไพ่ของเฮาเอง มันเหมือนกับเราก็รอเขา เขารอเฮา เขารู้สึกดีกับเฮา แต่ว่ามันบ่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาจะพยายามที่จะกลับคืนมา หรือเฮาจะพยายามที่จะกลับไปหาเขา มันก็เลยกลายเป็นต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของใครของมันมีความสุขไหม มีความสุข มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือว่าก็เป็นหมู่กันไปจั่งซี้ล่ะ ประมาณนั้นนะ ได้ไว้โอกาสเหมาะๆ เฮาบ่มีไผ เขาบ่มีไผ จังหวะมันดีๆ ได้พ้อได้เจอกันนะ ต่างฝ่ายต่างโตขึ้น แล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกบ่ หรือจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะพี่น้อง โดยสรุปแล้วนะ มันได้ The Hermit ความเป็นเพื่อน ความที่บ่มีหยังคืบหน้า ความที่ยังคิดฮอดคิดหากันอยู่เรื่อยๆนะ เป็นคนรักเก่าที่ยังนึกถึงกันอยู่ตลอดในช่วงมิถุนายน หันหลังให้กัน แต่ว่าใจยังคิดฮอดคิดหา เพราะฉะนั้น แต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวนะ แต่ถามว่าโอกาสอันไกลนะ ในอนาคตมีโอกาสจะกลับมาบ่ ด้วยหน้าไพ่มีโอกาส พี่น้อง อันนี้ก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะจ๊ะ ก็พิจารณาเบิ่งนำไปปรับใช้ เอาละพี่น้อง โอกาสหน้าเนาะ เดือนถัดๆไปกันนะ ค่อยกลับมาเช็คกันใหม่ มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า